ตรงนี้ก็จะเป็นงานยากสำหรับเรานิดนึงนะ คือตอนนี้ไม่รู้หัวมันอยู่ไหนนะต้องค่อยๆปีนขึ้นไปช้าๆนะ
พอแล้ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่รู้คุณจะเห็นตรงนี้หรือเปล่านะ นี่ อันนี้ไม่ใช่เถาวัลย์หรือว่ากิ่งไม้นะฮะ จะเห็นว่ามันเท่าๆกันนะแต่คุณจะเห็นว่ามันมีเกล็ดนะ ข้างบนก็คือนะฮะเป็น ที่บองหลาขนาดใหญ่นะฮะ เนี่ยนั่นหัวมันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นงานยากสำหรับเรานิดนึงนะ คือตอนนี้ไม่รู้หัวมันอยู่ไหนนะต้องค่อยๆปีนขึ้นไปช้าๆนะ โอ้ แต่มีการเคลื่อนไหวข้างบนนี่ หัวอยู่ไหนวะ โอ้อยู่นู่นอยู่นู่นนู่น นู่นอาจารย์อิท นู่นข้างบนนู่น มัน โอเค ขอไม้ตะขอด้วย
เอามาพี่
เฮ้ยอยู่ไหนวะดูด้วย ว้าอยู่นี่ จะเป็นการทำงานที่ยากหน่อยนะ โอเคพอควาได้ อ้าว ถอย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  ถอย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  ถอยตัวมาละ ทางนี้ไปทางนี้ แม่เห็น
ตอนนี้ไม่เห็นแล้วครับ
ถอยแล้ว หาไม้ยาวๆมาลองจะแย่ทางนู้นสิให้มันถอย ต้องให้มันถอยไม่ถอยเองคุณไม่ได้เลย โอ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โผล่ตรงนี้แหละ
ว้าวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พอแล้ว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 
เรียบร้อยโอเค ช่วยพี่หน่อย
ยังไงพี่
โอเคค่อยเลย
โดดได้ไหม
ค่อยๆ
โดดมาโดดมาระวังระวังมือ
โอเค ดูตัวเขาดิครับนี่ เดี๋ยว
ครับผม
ขึ้นไปค่อยๆดึงลงมา
ได้ครับ
ตัวเขาจะเกี่ยวกับกิ่งไม้ดันไม่ยาก
ผมดันนะพี่
โอเคดันมาเลย ดันมาเลย
นะครับผมขอยืนแป๊บนึง
ยืนดีๆ มา โอเคค่อยๆมาค่อยๆมา
โอ้ตัวใหญ่มากเลยพี่
ใหญ่มาก
พี่กระโดดเลยนะ
ค่อยๆโอเค
ผมนะครับ
ทั้งหมดที่ท่านเห็นนะครับจริงๆก็เป็นการจำลองสถานการณ์จากประสบการณ์จริงๆของพวกเรานะครับบางทีงูเข้าท่อนะครับงูขึ้นต้นไม้มีขึ้นเสมอนะครับแล้วก็ในกรณีนี้นี่ก็เป็นการจำลองเหตุการณ์นะครับงูบองหลาขนาดใหญ่นะครับหนีขึ้นต้นตาลนะครับคือวันนี้เรามีกิจกรรมการอบรมนะครับให้กับทางสนามบินภูเก็ตนะครับแต่ในกรณีของผู้เข้าอบรมนะครับเราจะไม่ได้ใช้งูพิษอันตรายนะครับคือวัตถุประสงค์ในการอบรมครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้คนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกับงูอย่างเข้าใจนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับรวมทั้งการจัดการการแก้ไขปัญหานะครับเวลางูเข้าไปในพื้นที่ต่างๆนะครับก็ถ้าหน่วยงานไหนสนใจแล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงูอยู่นะครับก็สามารถ ทักมาในเพจ Nick Wildlife ได้ครับเราก็จะมีบริการทั้งการอบรมนะครับแล้วก็บริการทั้งในเรื่องของการสำรวจนะครับแล้วก็จัดการปัญหาเรื่องงูครับ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับว่าการอบรมของเรามีอะไรบ้างครับเชิญเลย เรายังไงก็ต้องอยู่ร่วมกับเขา แม้ ไม่มีใครอยากอยู่ร่วมกับงูเลย แต่ก็ต้องอยู่เพราะเขาอยู่กับเราในปัจจุบันนี้ปัจจุบันงูย้ายจาก ทุ่งนา ที่อยู่ตามรูหนูเข้ามาใต้อาคารบ้านเรือนของประชาชน อย่างงูเห่านี่คือการปรับตัวในกรุงเทพมหานครงูเห่าอยู่ที่ไหน ไม่ได้อยู่ตาม รูเพราะว่าที่นั่นไม่ค่อยมีสวนไม่ค่อยมีทุ่งนาแต่เขาอยู่ บริเวณของตัวอาคารบ้านเรือนตามรูตาม นะครับ คราวนี้ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ไหนๆก็ต้องอยู่ร่วมกันเราจะอยู่ร่วมกันยังไง อยู่ร่วมกันอย่างหวาดกลัว อยู่ร่วมกัน อย่างหวาดระแวงนะครับ อยู่ร่วมกัน แบบ เหมือนกับว่าจิตตกหลอน หรือจะอยู่ร่วมกันแบบเข้าใจ นะครับ เดี๋ยวทีมงานเราจะค่อยๆนะครับเข้าไป นะครับตอนนี้เราค่อยๆเข้าไปสู่อยู่ในนี้แล้ว แก้มโขงแก้มไหม
อย่าโยนนะนนท์
แก้ม
ส่งต่อความเงา
ไม่ได้จริง
อยู่ที่เราแล้วให้ไกลก็ไม่เอานะ ส่งไปก็ไม่เอา
เอาครับ นี่ครับวางข้างหน้า
ระวังตกนะเดี๋ยว
ที่แท็กหน่อย แท็กหน่อย นะครับคือว่าเดี๋ยวให้ทีมเขาอยู่ที่นี่ ไปเข้ามาช่วยหน่อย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 ขวา ผม มาดิ
ไม่งู ทำไมเนี่ยไม่มีผ้าขนหนู ผ้าขนหนูเอาผ้าขนหนูบังค่ะ ผ้าขนหนูบัง
แต่อย่าลืมใส่นะครับ ออกไปแล้ว
เดินรอบๆแบบนี้ค่ะ มันก็ไม่เห็นเราแล้วค่ะ
1 ใน 3ของลำตัว
ครับยก
เหมือนกันเลยนะ เอาไปขวา
ร้อยมีโล่ด้วย
ไม่ปรับไม่ยังไม่ปรับไม่ยัง
ไม่มีแค่ โอ้ของนี่เดี๋ยวดิ
นิ่งๆเอาเลย
เอาของคนต่อไปครับ
ช้างูมันจะหลุด
จับเลยพี่
แม่
ไม่จับไม้
มีคนจับไม้
จับไม้จับไม้ถูกต้องค่ะจับไม้ใหม่ จับไม้
แล้วก็กดเลย
กดลงมาเลย
หัวเอาถึงหัวนะ
เอาเลยเอาเลย
ได้ยัง
เอาเลยเอาเลยไม่ต้องมีจังหวะ
ถ้าเราช้า
กลางสนามบิน นะครับตอนนั้นเจ้าหน้าที่หลายคนกลัวเพราะเขาไม่ได้ฝึกมานะครับเหลือแต่เรา นะฮะ
ไม่เปิดฝาก่อนเหรอครับ
เปิดฝาก่อน
มันจะเงื้อมาดูกล้องทีหนึ่ง
เป็นไงครับ จะเงยปุ๊บเป็นยังไงครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งไปเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงทำไมเมื่อกี้มันนิ่งมากเลยอ่ะพอตอนนี้มัน
แกว่า
เป็นไงเป็นไงวะเมื่อกี้ความรู้สึก
มันฝึกจากเมื่อกี้แล้วมันก็เลยความเขาเรียกไงความกลัวมันเริ่มลดลงเพราะว่าเรารู้เมื่อกี้ก็ได้ลองหลายทีแล้ว
ลดลง
นานมาก
ก็เลยว่า
ใช้เวลานานกว่าเพื่อนเลย
เริ่มคุ้นเคยแล้วก็ แต่ถามว่าอยากทำไหมก็
ไม่อยากหรอก
ใช่
แต่ถ้าจำเป็น
ก็ต้องทำ
ก็ต้องทำ
ใช่
นะครับขอเสียงตบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับ ที่สนามบินมีงูเห่าไหมเคยเจอไหม มีถึงเวลาของเราแล้วนะครับงูเห่าที่เราเคยเห็นแล้วเรา อยากจะกรี๊ด วันนี้มันจะต้องสยบ แทบเท้าเราพร้อมนะครับ อ่ะโอเคงูเห่าหนึ่งตัว
เอาเล็กไหม
เห่าเล็ก เล็กมาก ดึงหางออกมาก่อนนะครับอีกทางหนึ่งดึงอีกทางหนึ่งโอเค นะครับ โอเคครับ มองที่หัวนะครับเบาๆเยี่ยม ค่อยๆตัดเยี่ยมครับ โอเค
เอ้ยรอบนี้ไม่ดู อาจารย์ทิศเลยแต่กี้เงยมาดู
ขอเสียงตบมือหน่อย
เก่งมาก เก่งขึ้นเยอะเลยเมื่อกี้